สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้หนูจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกันอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่ gate เอ้ย อาคารแซดกันนะคะทุกคนนี่ต้องลงบันไดเลื่อนไปตรงนี้นะคะ พอ
ใช่ค่ะ
ผ่านตมมาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ
ผ่านตมแล้วก็จะมาตรงนี้
สังเกตจาก ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
ต้องลงบันไดเลื่อนใช่ไหม โอเคไปเลย
สำหรับอาคาร Satellite นี้นะคะ ก็จะต้องขึ้นรถไฟไปค่ะทุกคน แล้วอาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคารที่ไปยังเกต หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองแปด ค่ะ
มาถึงอาคาร Satellite แล้ว
อันนี้เป็น Satellite หนึ่งนะคะทุกคนพอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเจอช้างสองตัวแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองค่ะทุกคน
ตะ ตามน้องหนิงไปดีกว่า นี่นะคะ ช้าง อ่า นี่นะคะ ตึกใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม อืม ถ้าที่ตึกนี้นะคะ ถ้าเราซื้อของที่ Duty Free ค่ะ ก็จะต้องไปเอาที่ประมาณประตู เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ วันนี้เขามาในแนวแฝดนะคะ สองพ่อลูก
ทุกคนก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะมากินบะหมี่ต้มยำกุ้งแม่น้ำนะคะ เอิ่มราคาแบบว่าหนักอยู่เหมือนกัน ทุกคนคือแบบราคามันอัพขึ้นเยอะมากอะแบบว่ามาม่ากระป๋องเล็กใช่ปะราคาแบบร้อยสิบห้าแบบแพงมากหนูไม่กล้าซื้อเลยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา
ไม่กล้าซื้อก็เลยกินอันนี้แทนนะคะ สามร้อยกว่าบาท
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันนะคะ
อาหารเช้า
ก็เป็นเส้นบะหมี่ เดี๋ยวเราใช้ช้อนด้วยแล้ว
บะหมี่เหรอคะ ไม่ใช่มาม่าเหรอ
ใช่ค่ะเป็นบะหมี่
อ๋อ กินให้หมดนะคะ
โอ้โหดึงไม่ขึ้นอ่ะเอ๊ะมันลื่น
กินเถอะค่ะ <laughs>
กินเข้าไปเลยแล้วกัน
เป็นไงคะ สามร้อยกว่าบาท
อืม
ไม่ ไม่พูดอะไรเลย
แบบเออพี่เขามาพอดี
อันนี้นะคะ เซตนี้ สี่ร้อยกว่าบาทค่ะทุกคน <sighs> ข้าวพะแนงค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปทานก่อนนะคะ
ตอนนี้เครื่องก็เริ่มที่จะลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานพนมเปญแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะผู้โดยสารที่จะเดินทางมายังประเทศกัมพูชาก็ต้องกรอก e-arrival นะคะ ซึ่งสามารถที่จะกรอกก่อนเดินทางได้ เจ็ด วันค่ะ ลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดกัมปอตนะคะ เมืองนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่ติดทะเลของประเทศกัมพูชาค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
น้ำมะพร้าวค่ะ
อร่อยไหม
อืม แปลกๆดี
อ้าว น้ำมะพร้าวมันจะแปลกได้ไง เนี่ยทำช้อนให้ด้วย
ធំពេកតែបានណាបងកាន់នេះសិន
ช้อนธรรมชาติ ช้อนธรรมชาติ
แปลกดีนะ
อืมเขาผ่าให้เลยนะ
อุ้ย
กินเนื้อมะพร้าว
ว่า
อืมอ่ะกินเลย กินให้หมดเลยจ้า ไหนน้องนิ้งหนิงกินยังไงคะ ไหนลอง ใช้ช้อนธรรมชาตินะคะ
ใช่ช้อนแบบนี้ค่ะแล้วก็ควักมันออกมาอืม
อ่า
ได้เป็นเนื้อชิ้นๆ
อร่อย ตัวเล็กก็กินนะคะ มัมมัมจริงๆ อันจริงมัมมัม
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนที่กัมพูชาเหมือนกันนะคะทุกคน น้ำท่วมเยอะมาก ฝนตกหนักมากทุกคน เราจะไปถึงรีสอร์ทกี่โมง ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ คืนนี้เราก็จะมาพักที่นี่นะคะ หนึ่งคืนค่ะ รีสอร์ทที่เรามาพักนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Damboung Resort ค่ะ ซึ่งคำว่า Damboung นี้นะคะ ก็แปลว่าครั้งแรกค่ะ
ท่ามกลางสายฝนค่ะทุกคน ฝนจะหยุดไหมนะ ถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ ฝนเริ่มหยุดแล้วค่ะ โชคดีมาก เดี๋ยวนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเราห้องนี่ห้องนะคะ เขาได้ห้องแบบไหน ตามน้องนิงหนิงไปเลย อ๋อบรรยากาศดีนะ ที่นี่นะคะ มีเต็นท์ด้วย เนี่ยแบบเนี้ย ใครจะมานอนเต็นท์มั่งล่ะ
Oh my god
นี่นะคะที่นี่ก็จะมีห้องแบบห้องเดี่ยว แล้วตรงนั้นนะคะ ทุกคน สระว่ายน้ำค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวก็รู้นะคะ จริงไหม แล้วก็น้องนิ่งหนิงวันนี้เป็นนอนแบบไหนคะ เต็นท์ป่ะคะ
เอ๊ะหนูไม่แน่ใจ
นี่นะคะเขามีเต็นท์ด้วยนะคะ แต่น้องนิ่งหนิงนอนห้องนู้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้เป็นห้องสองชั้น นี่ เองไหนคะ
ทุกคน
swimming pool
swimming pool เล็กมากนะคะแล้วคือแบบ
swimming pool นี่ค่ะ
คือแบบ swim ได้ยังไงก่อน
swim ได้ค่ะ
คือไม่เข้าใจ
ก็คือลงไปทั้งบ้านก็คือเต็ม
วิทุกคนก็คือเรามีหาดทราย
ว้าว แล้วก็เป็นรีสอร์ทติดชายหาดด้วยนะคะ right
นั่งชิงช้ากัน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิงช้ากันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอน้องนิ่งหนิงเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ
ใช่เพราะตอนนี้คือเสียงรองเท้าเลอะมากเออขึ้น
<laughs> วันนี้ใส่ชุดสวยนะคะอ่ะไหนโชว์ชุดหน่อยสิคะ นี่โชว์ชุดแล้วค่ะ <laughs> อ๋ออ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะคะ
เพราะว่าฝนมันตก
เปลี่ยนชุดเสร็จเราก็มาเล่นน้ำทะเลกัน
โอเคค่ะ ห้องหนูห้องศูนย์หกนะคะทุกคน
ห้องศูนย์หกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องศูนย์หกอ่านี่เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อน ดูสิ นี่นะคะ ถ้าเป็นห้องเดี่ยวเนาะ ถ้าเป็นห้องเดี่ยวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมอะทุกคน
ก็จะเล็กหน่อย
เห็นไหมอะทุกคน อ่า นี่นะคะ
ห้องเดียวเล็กเลยแหละ
ก็จะเป็นห้องแบบกระทัดรัดเนาะ
ใช่แบบว่าไว้ให้คนเดียวน้อยหรือว่าสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวน้องนิงหนิงเขานอนเป็นห้องสองชั้นนะคะ
ไม่มากกว่านั้น โอเคเดี๋ยวเราตาม
พาไปดูห้องสองชั้นกัน On Hong will go with Ning Ning to see her room.
อ้าวห้องเบอร์หก นี่นะคะห้องเบอร์หก
นะคะนะคะ เอ้ยหนักมาก
เอ้ย ห้องหนิงหนิงหัวเยินแล้วนะ
โอเค ทุกคนตอนนี้หัวหนูยุ่งมาก
อือ ต้องถอดรองเท้าแล้วมั้งใส่
โอ้โห
นี่ห้องหนิงหนิงนะคะก็
ทุกคนอยู่ในห้องแล้วเดี๋ยวเรามาดู
สองชั้นอ้วอ้ว
ห้องน้ำกัน เฮ้ยถ่ายกางเกงในน้อง
เซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะเซ็นเซอร์
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน
อ่าน้องหนิงหนิงดูห้องน้ำ
ตรงนี้จะมี bathtub นะคะทุกคนหนูเอา bath bomb มาด้วย
อุ๊ย
แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำสวยมาก ห้องน้ำคือสะอาดเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากแล้วตรงนี้ก็คือจะมองแสงจันทร์ได้แต่ว่าจะมัวมัวนิดนึงนะ
อืม
ใช่เฮ้ยแล้วมันมีต้นไม้พอเราอาบน้ำอุ้ย พอเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็มองต้นไม้ได้แบบนี้นะคะ
แล้วคืนนี้นางหนิงเขาจะนอนที่ชั้นสองนะคะ
ใช่เดี๋ยวหนูพาขึ้นไปดูชั้นสอง เดี๋ยวหนูพาขึ้นไป นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้นสอง เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปก่อน ชั้นสองนะคะก็จะมีเตียงนอนแล้วก็มีปลั๊กตรงนี้นะคะมีรีโมทแอร์แล้วก็แอร์คือแบบอยู่บนหัวเลยอาจจะหนาวๆนิดนึงทุกคนแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเตียงนะคะ ใช่แล้ว
นะคะก็จะเป็นห้องสองชั้นเนาะ
อันนี้เป็นเตียงหนูนะคะทุกคนก็คือจะอยู่ข้างบนข้างบนก็จะมีแอร์ตรงหัวเตียงแล้วก็จะมีปลั๊กให้เสียบได้นะคะ
ว้าวเปิดแอร์เลยไหมคะ
โอเค
นี่แล้วใครจะมาเล่นอ่างน้ำเนี่ยคะ
เดี๋ยวหนูมาเล่นทุกคนแต่ว่าแบบเราต้องปิดผ้าม่านนะคะไม่งั้นก็เห็นเลย
เล่นอะไรคะบาสบอม
ใช่
เล่นกับใครคะ
คนเดียว
อู้
คนเดียว
<laughs> เล่นคนเดียวนี้นะคะสาวสวย
ถ้าเล่นถ้าเล่นกับน้องก็จะเขินๆนิดนึงไม่เอาดีกว่า
ใส่ชุดว่ายน้ำสิคะ
เออใช่ใช่ Do you wanna play volleyball together? Yeah. Okay.
ห้องน่ารักอยู่นะ เต็มบ้านแล้วค่ะ บ้านเดียวก็เต็มแล้วค่ะสระว่ายน้ำ แน่ ไงคะ ไงคะ <laughs> โอ้โห บรรยากาศดีนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ทะเล
อ่าเว้ย
So cold.
So cold.
Okay, go back.
ไปแล้วนะคะ โอ้ยรักพี่สาว สาวคนนี้เก๋ๆมากเลยค่ะ <laughs> Hello หนิงหนิง Are you ready to come up? No. Take a shower? Not yet.
One, wait, wait, wait. One, two, three.
โอ้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน Twilight.
This is
ว้าว
right?
อ่างจะแตกไหมคะเนี่ย
Two, two persons are
อ๋อน้อง
about three and four. Oh my god.
อะไรคะเนี่ย
Three. Put it, put it down.
ฮะฮะฮะ
No, no, no! Don't, don't cover the light.
What? What? เห็นแต่หัวค่ะ เห็นแต่หัวค่ะ บาร์บอมนั่นเอง
No, no, no! Don't get it out.
Oh, oh,
Oh, I feel it.
วันนี้น้องหนิงหนิงและเด็กๆก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย